ปล่อยให้เธอหายไป ไปดังสายลมที่กำลังพัดพา ให้มันพัดพาเธอไปหาคนที่ดีที่ดีกว่าฉัน <coughs> ปล่อยให้สายลมพัดเธอหายไปบ้าง หายไปให้เหมือนกับความรักที่ฉันให้เธอหมด ทิ้งฉันไว้ตรงนี้ ให้เธอไปก่อน ฉันจะอยู่ที่นี่ ฉันจะคอยอยู่ที่นี่ ที่ที่ไม่มีเธอ แต่ฉันจะอยู่อย่างมีความสุข ฉันอยู่กับพ่อแล้วก็แม่ของฉัน ฉันอยู่กับครอบครัวที่มีความสุข ไม่ต้องมีเธอก็ได้ ฉันก็ไม่ได้ว่าอะไร ฉันอยู่แบบของฉัน ฉันไม่รู้อะไร ฉันอยู่แบบมีความสุข ไม่ได้รักกับใคร ผมอยู่แบบมีใจ มีใจเป็นคนเดียว